สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวบ้านดุงจ้า ในทักทายกันวันเสาร์จ้า มื้อนี้สาวบ้านดุงสิพาขนของไปบริจาคจ้า มีทั้งเสื้อผ้าจ้า เสื้อผ้าของแฟนยังโตใหม่ๆอยู่ ถ้าเป็นไปได้สาวบ้านดุงอยากเอากลับไปบ้านเด้อจ้า ไปให้คนทางบ้านเฮาแหม แต่เฮาบ่ฮู้ว่าตอนใดเฮาสิได้กลับจ้า ถึงแล้วจ้า นี่จ้ะ หม่องเอาเสื้อผ้ามาหยอดจ้ะ ทางนั้นทิ้งขยะจ้า